ข้อ ห้าสิบสาม เมื่อเขียนกราฟ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ซึ่งเป็นกราฟพาราโบลานั่นเองนะคะ โดยที่ a ไม่เท่ากับศูนย์ เพื่อหาคำตอบของสมการนี้แล้ว เขาถามว่ากราฟในข้อใดที่จะไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริงนะคะ เด็กๆคะ เวลาเราจะหาคำตอบนั่นน่ะ เราก็คือกำลังหาค่า x ดังนั้นค่า x ตรงนั้นเนี่ยสามารถหาได้จากดูจุดตัดแกน x นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเราพบว่ามีจุดตัดแกน x เกิดขึ้น เราก็จะพบคำตอบนะคะ แต่ปรากฏว่ากราฟข้อนี้ที่ไม่มีคำตอบเป็นจำนวนจริง นั่นก็คือข้อ สี่ ค่ะ เพราะว่ากราฟเนี่ยไม่ตัดแกน x นั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย